ขว้างก้อนหิมะให้เพื่อนของคุณ วางแครอทบนตุ๊กตาหิมะของคุณ เล่นสเก็ตและอื่นๆอีกมากมาย นี่คือจิตวิญญาณแห่งฤดูหนาวที่เต็มไปด้วยหิมะ นี่คือข้อเท็จจริงบางอย่างเกี่ยวกับหิมะ น่าแปลกใจที่หิมะมีหลากหลายสี เริ่มจากหิมะสีเหลืองกันก่อน ถ้าหิมะตกในขณะที่ต้นไม้ออกดอกบานสะพรั่ง เกสรดอกไม้ก็ลอยอยู่ในอากาศด้วย นอกจากจะทำให้เกิดอาการแพ้แล้ว ก็ยังเกาะบนพื้นผิวที่มีหิมะปกคลุมอีกด้วย ในสถานการณ์นี้ หิมะผสมกับละอองเกสรดอกไม้ ส่งผลให้เกิดเฉดสีเหลืองที่น่าสงสัย เมฆหิมะก็หอบอนุภาคทรายมาได้เช่นกัน หิมะสีเหลืองปรากฏให้เห็นในเกาหลีใต้เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันหก หิมะหอบเอาทรายมาจากทะเลทรายทางตอนเหนือของจีน เกสรดอกไม้มักไม่เป็นอันตราย แต่หิมะสีเหลืองที่เกิดจากทรายก็ไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดนั้น มันเกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศ เมื่อดาวเทียมออร่าของนาซาตรวจพบปรากฏการณ์นี้ เจ้าหน้าที่สภาพอากาศได้เตือนประชาชนเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากหิมะสีทองนี้ บางครั้งสีของหิมะก็ดูใกล้เคียงกับสีน้ำตาล ไม่ออกเหลืองด้วยซ้ำ ต้นไม้บางชนิดเช่นต้นโอ๊ก มีแทนนินอยู่ในเปลือกไม้เป็นจำนวนมาก มันคือสารประกอบอินทรีย์ที่ปกป้องต้นไม้จากแบคทีเรียและเชื้อราที่เป็นอันตราย แทนนินเหล่านี้อาจตกลงสู่พื้นใกล้ต้นไม้ได้ เพื่อให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ฝนต้องตกก่อน แล้วฝนก็จะกลายเป็นหิมะ ความชื้นทำให้แทนนินตกลงสู่พื้น คุณเคยนอนบนหิมะที่เพิ่งตกและอ้าปากให้เกล็ดหิมะเล็กๆเหล่านั้นเข้าปากไหม การกินเกล็ดหิมะเหล่านั้นปลอดภัยแค่ไหน ในกรณีส่วนใหญ่ก็ไม่ปลอดภัยหรอก แต่นี่คือเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่จะกินหิมะ วิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการบริโภคหิมะคือการเลือกชั้นที่สะอาดและเป็นสีขาว กินจากส่วนที่ตกมาใหม่และนุ่มที่สุด และตอนนี้ลืมมันไปเถอะ คุณไม่มีทางรู้เลยว่าหิมะบนท้องถนนอาจมีอะไรบ้าง หิมะสีฟ้าคือหิมะถัดไปในรายการ วันที่เมฆมากจะสร้างเงาที่เข้มข้น หิมะดูดซับทุกความยาวคลื่นของสี ก็เกือบทั้งหมด มันไม่สามารถดูดซับสีฟ้าได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหิมะสีฟ้าก่อตัวขึ้นตามสภาพอากาศ ผมหมายความว่าจริงๆเกล็ดหิมะเน้นโปร่งแสง เพราะมันประกอบด้วยผลึกน้ำแข็ง ผลึกเหล่านี้สะท้อนแสง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในกรณีปกติเราจึงเห็นว่าหิมะเป็นสีขาว มีหิมะสีเทาและสีดำอยู่เช่นกัน ในที่นี้ผมไม่ได้พูดถึงหิมะละลายผสมกับดินใกล้ถนน สิ่งที่ผมหมายถึงนั้นถูกสร้างขึ้นจากฝุ่นที่มาจากภูเขาไฟ แต่ก็อาจเกิดจากเขม่า เถ้า หรือไอเสียทั่วไปจากยานยนต์ด้วย หิมะประเภทนี้สกปรก อาจมีกลิ่นฝุ่นหรือน้ำมัน ถ้าสีของหิมะมาจากปิโตรเคมีก็อาจเป็นพิษได้ ต่อไปคือหิมะแตงโม ชื่อนี้ได้มาจากสีแดงและเขียวของหิมะ หิมะสีนี้แตกต่างจากสีอื่นตรงที่มีกลิ่นหวานและกลิ่นผลไม้ สาหร่ายและแบคทีเรียชนิดต่างๆทำให้เกิดหิมะแตงโม ถ้าคุณได้เห็นมันก็โชคดีมากเลย เพราะพบเห็นมันได้ในช่วงฤดูร้อนบริเวณเทือกเขาเอลฟ์และขั้วโลกชายฝั่ง สีเขียวมาจากคลอโรฟิลล์และสีแดงมาจากแอสตาแซนทิน ซึ่งคือเม็ดสีชนิดหนึ่ง ข้อเท็จจริงสนุกสนุก สัตว์บางชนิด เช่นนกฟลามิงโก ปู และปลาแซลมอนก็ได้สีมาจากเม็ดสีนั้นเช่นกัน ปรากฏการณ์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศ เมื่อหิมะละลาย มันจะรวมตัวลงไปในน้ำและกลายเป็นแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิต หิมะอาจมีสีต่างกันแต่มีรูปร่างต่างกันด้วย ตัวอย่างก็คือหิมะม้วน สำหรับผม มันดูราวกับว่ามีคนกำลังปาดที่ตักไอศกรีมลงบนพื้น นี่เป็นปรากฏการณ์ที่หาได้ยาก เนื่องจากต้องมีเงื่อนไขบางอย่างจึงจะเกิดขึ้นได้ ควรมีลมแต่ก็ไม่ควรแรงเกินไป โดยปกติแล้ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็พอได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับหิมะด้วย ควรมีหิมะตกและปริมาณหิมะที่ตกลงมาแรงแค่ไหนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง หิมะม้วนเกิดขึ้นในทุ่งหญ้าหรือเนินเขาที่เปิดโล่งโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง เช่นก้อนหินหรือต้นไม้ มันเป็นการรวมตัวของหิมะสองชั้นที่แยกจากกัน ชั้นแรกเป็นแผ่นหิมะที่มีอยู่แล้วซึ่งตกลงบนพื้น ชั้นที่สองคือชั้นหิมะที่ตกลงมาใหม่ ลองจินตนาการถึงหิมะที่ตกลงมาจากยอดลานสเก็ตน้ำแข็ง ซึ่งไม่ได้เกาะติดอยู่กับหิมะที่อยู่ข้างใต้ไม่ได้ จากนั้นลมก็พัดพาหิมะที่เหนียวพอที่จะเกาะสิ่งที่ขวางทางได้ เมื่อหิมะม้วนเคลื่อนที่ มันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้ามีลมแรงก็มีโอกาสที่จะกลิ้งลงเนินได้ ตอนนี้ผมอยากจะพูดถึงข้อเท็จจริงเจ๋งๆเกี่ยวกับหิมะกันต่อ เช่น ความเงียบของมัน คุณสังเกตเห็นไหมว่าหิมะที่ตกลงมาใหม่ดูดซับเสียงได้ยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณอาศัยอยู่ในเมืองที่พลุกพล่าน คุณจะรู้ว่าบรรยากาศนั้นเงียบสงบกว่า มันดูดซับคลื่นเสียงได้จริงๆ คิดซะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ดูดซับเสียงเชิงพาณิชย์สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปเมื่อมันละลายและกลายเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง จากนั้นน้ำแข็งก็จะสะท้อนคลื่นเสียง ส่งผลให้เสียงเดินทางได้ไกลขึ้น แถมยังมีความชัดเจนมากขึ้นอีกด้วย ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่สนุกกับหิมะ ดูเหมือนว่าลิงบางสายพันธุ์ก็ชอบหิมะพอๆกับพวกเรา ลิงแสมญี่ปุ่นหรือลิงหิมะ ก็ทำก้อนหิมะและเอามาเล่นกันด้วย ลูกลิงมักสนใจหิมะเป็นพิเศษ พวกมันขโมยก้อนหิมะของกันและกัน จากนั้นต่อสู้เพื่อเอามันกลับมา หิมะ พายุหิมะ อะไรอีกล่ะ ผมนับคำบางคำที่เกี่ยวข้องกับหิมะได้ แต่ยกตัวอย่างเช่นชาวอินูอิตมีคำศัพท์เกี่ยวกับหิมะหลายสิบคำ และชาวสกอตมีคำศัพท์ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คำที่เกี่ยวข้องกับหิมะ ตัวอย่างเช่น สเกฟ เป็นเกล็ดหิมะขนาดใหญ่ และอันแบรก หมายถึงจุดเริ่มต้นของการละลาย จากมุมหนึ่ง หิมะทำให้เกิดอาการหวัดและความเสี่ยงต่อภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ อีกมุมหนึ่งก็มีโพรงสัตว์หรือกระท่อมอิกลูของมนุษย์ เราเชื่อมโยงหิมะกับความหนาวเย็น แต่มันกลับทำให้คุณอบอุ่นขึ้น เนื่องจากหิมะประกอบด้วยอากาศที่ติดอยู่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นฉนวนที่สมบูรณ์แบบ เราพูดถึงเรื่องหิมะไปแล้ว แล้วเกล็ดหิมะล่ะ รูปร่างของเกล็ดหิมะนั้นเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิอากาศโดยรอบ นักวิจัยตรวจสอบเกล็ดหิมะ และพบว่าผลึกน้ำแข็งบางยาวคล้ายเข็มก่อตัวที่อุณหภูมิประมาณ สอง องศาเซลเซียส พวกเขายังได้ตรวจสอบตัวอย่างผลึกน้ำแข็งอื่นๆที่นำมาจากอุณหภูมิที่ต่างกันด้วย เกล็ดดูเหมือนจะแบนและมีลักษณะคล้ายจานในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า เช่น ลบห้า องศาเซลเซียส เกล็ดหิมะยังปรากฏขึ้นโดยมีผลึกน้ำแข็งเป็นแขนหกแฉกหรือรูปดาว และนั่นก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิรอบๆเกล็ดหิมะแต่ละอันด้วยเช่นกัน บางทีคุณอาจเคยได้ยินคำพูดที่ว่าไม่มีเกล็ดหิมะสองอันที่เหมือนกัน แคตตาล็อกเกล็ดหิมะสนับสนุนทฤษฎีนี้ นักการศึกษาด้านเคมีคนหนึ่งแยกเกล็ดหิมะที่แตกต่างกันมากกว่า สามสิบ ชนิด โดยจัดประเภทเป็นเสา ระนาบ ขอบ ไม่สม่ำเสมอ และอื่นๆ สาเหตุของความหลากหลายทั้งหมดนี้ก็คือเส้นทางของแต่ละเกล็ดหิมะก่อนตกลงสู่พื้น แต่ละอันต้องเผชิญกับสภาพบรรยากาศที่แตกต่างกันเล็กน้อยระหว่างทางลงสู่พื้นดิน แน่นอนว่าทั้งหมดมี หก ด้าน แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเกล็ดหิมะที่เหมือนกันสองอัน ปรากฏว่าพวกมันก็เหมือนกันได้ ยังพบเห็นหิมะได้ในทะเลทรายอีกด้วย ผมรู้ว่ามันฟังดูขัดแย้งกันสุดๆ เราคุ้นเคยกับการคิดถึงการทรายร้อนจี๋ กระบองเพชรและความว่างเปล่าจากทะเลทรายเมื่อมองแวบแรก ในหุบเขามรณะหรือทะเลทรายซาฮารา อาจมีหิมะให้เห็นเป็นครั้งคราว อันที่จริงในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง บางส่วนของทะเลทรายซาฮาราถูกคลุมด้วยผ้าห่มสีขาว นี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเวลา แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้เลย คืองี้นะ บางคืนอุณหภูมิในทะเลทรายก็ลดต่ำลง หิมะต้องการสองสิ่งในการก่อตัว อุณหภูมิเย็นและอากาศชื้น ซาฮารามีทั้งสองเงื่อนไขนี้ ข้อเท็จจริงแถมนะ รูปปั้นหิมะที่สูงที่สุดยาวแค่ไหน ในปี สองพันแปด ชาวเมืองเบเทลในสหรัฐอเมริกาได้รวมกำลังกับผู้คนในเมืองโดยรอบ เพื่อทำลายสถิติโลก มนุษย์หิมะสูง สามสิบเจ็ด เมตร พวกเขาใช้เวลามากกว่าหนึ่งเดือนในการสร้างให้มันเสร็จ เทพีเสรีภาพสูงกว่ารูปปั้นนี้เพียงไม่กี่นิ้วเท่านั้น เมื่อเราเห็นพายุหิมะรุนแรง ในภาษาอังกฤษเรียกมันว่า blizzard ก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไป คืองี้นะ blizzard ควรมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์จึงจะจัดเป็นพายุหิมะได้ เช่น ลมควรมีความเร็วอย่างน้อย ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกทั้งหิมะยังต้องลดทัศนวิสัยลงถึง หนึ่ง ไมล์เป็นเวลาอย่างน้อย สาม ชั่วโมง ไม่อย่างนั้น หิมะตกอาจเรียกได้ว่าเป็น snow squall หรือ snow burst